เราก็มาถึงหมายของเราแล้วนะครับผมนี่นะครับมีคนเฝ้าด้วยครับผม นี่ครับ ซุ้มใครไม่รู้ครับ
พวกเซียนแข็งๆอ่ะกินเหล้าอ่ะกินเหล้าแข็งๆอ่ะท้าท้าดวลได้เลยครับ
มีคนเฝ้าด้วยครับ โอ้ตาดวนเส้นหลังเลยสู้ก็ได้เหรอเราเขา บอยนะ บอยร้อยนะ
พวกแข็งๆอ่ะท้าดวลเลยครับ
นี่ครับถึงหมายของเราแล้วครับผม วันนี้เรามาติดตามกันมาลุ้นกันนะครับผม
ท้าดวลเลยพวกแข็งๆ
ฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจ subscribe ให้มันแบบ ให้เกิดมั่งนะครับ เพราะมัน
ตัดถอย
ให้เกิดนะครับเอออ่ะพูดกันสั้นๆเลยครับช่วยๆหน่อยนะครับขอบคุณครับผม นี่ครับผมผลงานวันนี้ แห้วอยู่แล้วครับได้ตัวเดียวครับ ทำเรียบร้อยแล้ว
ถุงละยี่สิบครับ
ดักแด้ครับตัวที่ยี่สิบครับผม
ดักแด้ครับ ยี่สิบครับ
ศูนย์หกสี่สี่สองศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งครับผมรับส่งทั่วประเทศครับนี่ครับ
สั่งได้นะครับสั่งได้นะครับ
สั่งได้ครับผมแต่ว่าคนกินดูครับสภาพคนกินคือกินดักแด้แล้วเมาครับอืม
เริ่ม
สูตรต้มปลา ซุ้มตามรอยเซียนนะครับ มาดูกันนะครับ อร่อยแปลกขี้แตกแน่ครับ อร่อยแปลกขี้แตกแน่ครับ นี่ครับต้มปลาสูตร ซุ้มตามรอยเซียนนะครับ เด็ดสุดแล้วครับตรงนี้ของปลานี่ครับ ท้องมันนะ ลูกโดด ลูกระเบิดครับ มา
น้อยเกินลุงน้อยเกิน
พอแล้วครับกิน
เอ้ยลูกใหญ่หน่อยเฮ้ยลูกใหญ่หน่อยเฮ้ย
กินเผ็ดไม่ได้ครับ ว่าจะเป็น บั้งไฟเหมือน แก๊งเส้นหลังก็สำลักครับเคยลองทำแล้วครับ เส้นหลัก แข็งจริงครับ อืม ก็ได้ครับ ลองทำเหมือนเส้นหลังดูครับ แต่ขอเป็นช้อนเล็กนะครับ ของเส้นหลังเขาใช้ตะบวยครับ เราเป่าสักนี้นะครับร้อน อ่า <coughs> นิดเดียวเองครับ อย่าผ่านนะครับ
นำเสนอครับ ดักแด้ครับ
ดักแด้ครับดักแด้ ที่บ้านที่บ้าน
ถุง ถุงละยี่สิบนะครับ
ที่บ้านเรียกดักแด้นะครับแต่ที่อื่นเราไม่รู้ว่าเขาเรียกแบบไหนนะครับ
ถุงละยี่สิบครับ
เรียกหนอนหม่อนไหมหรือว่า
อันนี้
ว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะ
บ้านเราขายถุงละยี่สิบครับ
ไม่ไม่เขาเรียก นี่ครับ มีความในใจอยากจะพูดอยู่นะครับหนึ่งเรื่อง มีคนพูดมาว่า บ้าครับว่าผมบ้า ทำ YouTube ทำอะไร ไร้สาระ บ้า ไปหาการหางานอื่นทำดีกว่ามันเป็นความสุขของผมครับมันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำ แล้วเกี่ยวอะไรกับเขาครับ ฝากให้คิดนะครับ ถ้าว่าผมทำ YouTube แล้ว มองว่าผมบ้า ทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์ก็คงบ้าเหมือนผมนะครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับซุ้มตามรอยเซียนให้เป็นกำลังใจของพวกเราต่อได้นะครับผมขอบคุณครับผม